ตอนนั้นวัดเปรียบกับตอนนี้แล้วคนละวัดเลย ตอนนั้นยังไม่เจริญเหมือนอย่างนี้แม้แต่รั้วก็ สังกะสีผุผุพังๆแต่ต้องเดินเข้ามาประตูเล็กรถก็เข้าไม่ได้ มาตอนนี้ปลื้มใจมากเลย ก็ได้คณะใหม่เนี่ย <laughs> ได้ท่านเจ้าอาวาสใหม่ แต่ว่าถ้าพูดแล้วก็หลวงพ่อทองเนี่ย ได้สร้างไว้เสร็จเรียบร้อยหมดกับ คณะที่อยู่ที่วัดเนี่ยค่ะ สร้างไว้เรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างมองดูแล้วปลื้มใจมากเลยแล้วท่านก็ไป เหมือนท่านรู้ ว่าก่อนจะไปแล้วท่านจะต้องทำให้เรียบร้อยให้พวกนี้ต่อยอดกันเอง แล้วป้ามาเห็นครั้งนี้ก็รู้สึกปลื้มใจมาก เพราะว่าอะไรก็ดูสะอาดตาไปหมด แล้วก็ ยังสังเกตที่หลังห้องน้ำเมื่อก่อนนี้ <coughs> มันจะไม่ค่อยสะอาด ป้าก็พอดีมีลูกชายทำหน้าที่ขายพวกกระเบื้องเนี่ย ก็ให้เขาขอที่บริษัทมาปูกระเบื้องขาวๆจากในครัวข้างหลังนะ แล้วก็ทำหลังคาที่ ยังไม่เรียบร้อยให้เรียบร้อยก็ดูสะอาดขึ้น และทีนี้พอ พวกที่อยู่ใหม่เนี่ย มาก็มี <coughs> แม่ชีคนหนึ่งที่แม่ชีนา แม่ชีนานี่เก่งมาก ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอย่างไม่คิดว่าตัวเองเหนื่อย ก็อยากจะให้น้องๆ ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ได้รักษารูปแบบ ช่วยกันดูแลเหมือนบ้าน มันเป็นบ้านที่สองของตัวเองเหมือนที่ป้าคิดเนี่ยป้าก็คิดว่าที่เนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งของป้า วันสำคัญเช่นปีใหม่เนี่ยมาทอดกฐินมา อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็อยากมา ก็ต้องกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อสมชาย เจ้าอาวาสองค์ใหม่ที่ยินดีต้อนรับให้ป้าอยู่ไปเรื่อยๆแต่ป้าจะอยู่ไปได้นานเท่าไหร่ก็ดูสุขภาพก่อน ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรให้ ทุกท่านที่มา <coughs> ปฏิบัติธรรม ขอให้ความดีที่ได้ทำนี้ ขอให้ ความดีที่ท่านได้ทำมาแล้วตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งบัดนี้ ให้ตอบสนองท่านให้ได้มีโอกาส ได้รับงานดีๆได้รับสิ่งดีๆ เมื่อได้รับสิ่งดีๆเมื่อมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆแล้วที่ตั้งใจทำว่าจะทำให้ได้ ก็ขอให้ทำได้สำเร็จ ให้สำเร็จ โดยง่ายดายเป็นอัศจรรย์ แล้วก็ แม้ว่าจะมีอุปสรรคสิ่งใด มามากมายก็ขอให้ชนะอุปสรรคนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสาธุเลยครับสาธุ